สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ ครับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะครับ แลงนี้ก็มาปะกับน้องซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาเหมือนเนาะครับ วันนี้จะมามอบความสุขในก๋านกิ๋นเหล้า <laughs> หรือก๋านทำกับข้าวหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับเนาะ แลงนี้น้องซุลฮีก็มาอยู่ต้งเพ่นะครับ อยู่ตูบอยู่ต้งนาเพ่เนาะครับ ช่วงนี้เป๋นก็เถิงเวลาใก้จะเยียะนากั๋นแล้วเนาะครับเนาะ เสียงสูบน้ำครับ เป๋นไถตะกร้ากั๋นละ แลงนี้น้องซุลฮีจะปามาเยียะไก่อบเฟืองครับ ไก่อบฟางบ่มีครับ ไก่อบเฟืองครับ เฮาคนเมืองเฮาก็ต้องอู้แบบเมืองๆ นะครับนี่นะ มาแลงนี้ครับ ขี้เหล้ามันก็มีเหล้าซ่อนเหียกู้ตี้ครับนี่นะ มอบความสุขนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นเนาะครับเนาะ ใผมีโอกาสก็มาครับ หิ้วมาสัก 500 มากิ๋นตวยน้องซุลฮีเนาะครับเนาะ ครับ เฮามาหมักไก่ต๋ำน้ำพริก หมักไก่เนาะครับ มาเลยครับ
เริ่ม
ครับ คึ้แหมม้อครับ แลงนี้นะ มันคึ้แหมม้อครับ อบเฟืองไก่เฮาเนาะครับ นี่ก็มีไก่ครับ นี่น้ำหมักเนาะครับเนาะ นี่ส่วนผสมตี้เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกครับ ขมิ้น จะไคร้ แก่นหอมป้อม หอมขาว หอมแดงนะครับ อันเฮาอบเฟืองไก่นี่ เฮาใส่แก่นหอมป้อมไป มัน โอ้ สุดยอดครับ หอม คึ้ครับ มาต๋ำกั๋นครับนี่นะ โอ้โห วันนี้อยู่ต้งไว้ครับ นี่ ต๋ำไปครับนี่ ใผได้หยังกั๋นกิ๋นแลงพ่องครับ ถ้าบ่มีหยังกิ๋นแลงก็มาเพ่นะครับ ต้งป๋างครับ ต้งป๋าง แม่นก่อจ๊ะฮะ แม่นเลยเนาะ ลืมนะครับ บ้านตั๋วเก่าแต๊ๆ ยังลืมนะครับ บ่ได้ลงต้งลงนาเมินเนาะครับเนาะ <laughs> ใผมีโอกาสมาครับ ไปฝั่งต๋ายเดี๋ยวมาโจ๋นแก้วกับน้องซุลฮีก่อนนะครับ มา ขอเวลาต๋ำน้ำพริกหมักไก่ก่ำเนาะ เดี๋ยวเฮามาอบเฟืองไก่ตวยกั๋นครับ รับรองเอาสูตรน้องซุลฮีไปเยียะไปทำ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ ครับผม ต๋ำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วเนาะ มาหมักไก่กั๋นครับ ก่อนหมักไก่มันก็แก้คาวหม้อครับ โอ้ หาจะมาเป๋นขี้เหล้าย้อนโควิดซะเนี่ย ว่า เฮ้ย คนใดก็โทรหา คนใดก็โทรหา เน็ต ถามหาข่าหาขิงปู้นนะครับ โอ้โห หมกแก๋งปากวิน โอ้ ในถุงเหีย เดี๋ยวก่อน เอ้ย กดน้ำพริกลงก่อนนะครับเนาะ รับรองว่าเน็ตครับ เมนูนี่นะ อบเฟืองไก่ครับ อบฟางไก่เขาเยียะมานักแล้ว เฮามาเยียะ ไก่แกวกแนวครับ นี่ ใส่ลงไป ไม่ต้องยั้งครับ เครื่องเทศ เยียะมันหอมๆ มันตึงเหมาะครับนี่ โตโตโต เอาสูตรน้องซุลฮีไปเยียะไปทำนะครับ ถ้าบ่ลำผมตึงบอกหื้อเตะครับ ช่วงนี้บ่ได้กิ๋นข้าวหื้อผ่อเนาะ <laughs> กิ๋นกั๋นเหล้าอี้เนาะ ครับผม ถ่ายสองคนน้องบ่าวนะครับ อ้ายบ่าวของคนนะครับ นี่ หมักเข้าไปครับ นี่ ลง หื้อมันเหลืองๆ หื้อมันหอม กลิ่นขมิ้นจะไคร้ปู้นนะครับ นี่นะ โอ้โห ไก่ปู้นะ ของบ่าตำนวดนะเนาะ <laughs> ตำนวดน้องบ่าวนะครับ ตี้มันขันเจ๊แลเจ๊แลเวลาออกคลิปนั่นนะ เจ้ามันบ่จะอยู่ครับ อยู่ภาคใต้ มันลักของมันแล้วครับ <laughs> ผ่อนี่ เต้า ครับ มา เอามาอบเฟืองไก่ครับ ผ่อสูตรน้องซุนฮีจะเยียะจะใดกั๋นเนาะครับ ไปอบเฟืองกั๋นเลยครับ นี่นะครับ ไก่เฮาหมักเป๋นตี้เรียบร้อยครับ สูตรน้องซุนฮีนี่นะครับ บ่ใจ้ไม้ไผ่เอาหยังมาปักนะครับ ใจ๊ขวดครับ ใจ๊ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ แต่นี่บ่บอกยี่ห้อครับ เพราะเปิ้นบ่ได้สนับสนุนเฮากำเตื้อครับ <laughs> ในนี้เฮาก็ใส่น้ำไปตวยนะครับ นี่นะ เฮาเวลาเฮาอบเฟืองไก่นี่มัน เครื่องเทศมันจะลงไปนะครับ เฮาก็จะได้กิ๋นน้ำซุปมันตวยเนาะครับเนาะ ผ่อกั๋นเลยครับ นี่นะ นี่ เสียบก้นลงไปจะอี้นะครับ นี่ โอ้ย เน็ต กึ๊ดหาสมัยอยู่ ม.3 ครับ ทำคลิปเนาะ ไก่อบเฟืองก็ต้องมีปิ๊บเหียกำครับ ก้อยๆ นะครับเนาะ โอ้ย นี่ครับ น้ำผสมขี้เป๊อะเหียนะครับ ขี้เป๊อะครับ ขี้เป๊อะนี่นะ กั๋นบ่หื้อควันมันเข้านะครับเนาะ บ่หื้อควันมันเข้า ใส่ไปรอบๆ เลยครับนี่นะ โอ้โห ซุนฮีลงทุนขนาดวันนี้ครับ เล่นขี้เป๊อะครับ ผ่อเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา แล้วกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหื้อน้องซุนฮีด้วยนะครับ น้องซุนฮีจะมีก๋ำลังใจ๋มาเยียะคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับเนาะ โอ้ ช่วงก่อนโควิดเนาะ บ่ได้ออกไปไหนครับ โควิดซากะ ออกมาเหียน้อย ปะเจ้าหมู่เจ้าฝูงเหียน้อยครับเนาะ วันนี้ขออนุญาตอี่เฒ่าแล้วครับ แบ่งหื้อมันเผิกนึ่งนะครับ นี่นะ เฒ่าอันมันบ่หื้อออกครับ นี่ มา เอาเฟืองมาใส่ครับ เฟือง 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 สูตรน้องซุนฮีจะใส่ไปกำน้อยก่อนนะครับ ถ้าใส่กำนักมันจะไหม้ครับ เฮาก็ก้อยใส่ใจ๋เย็นๆ ครับ เยียะของกิ๋นเนาะ เยียะของกิ๋นมันต้องใส่ใจ๋ครับ ท้ายกับแปมครับ แปม โอ้โห แปมครับ บ้านป้อแม่ปี้น้องฮ้องหยังครับ หรือไฟแช็กนะครับเนาะ แต่คนไทยเปิ้นบ่ฮู้เนาะ จุดไฟเผากะ นี่ครับ บรรยากาศยามต้งยามนาครับ ยามแลง ผ่อดอยแยงครับ เอ้า สุดยอด ไฟจะได้บ่ติดหน้าป้อ นี่ ใจ๋เย็นๆ ใจ๋เย็นๆ อย่างไฟไหม้แกบนะครับ มันนี่อย่างบ่ติดนะป้อเฮ้ย นี่ครับ ใจเย็นๆ ครับ อู้ ควันเข้าต๋า ของกิ๋นลำต้องใจ๋เย็นๆ นะครับเนอะ นี่แหละครับ แหมสักกำเนาะ เดี๋ยวมาผ่อครับ ใส่เฟียงจะใด ใส่จะใดนะครับ นี่ผมใส่ไปน้อยอยู่นะครับ บ่ถึงมัดครับ มือดำครับ ปัดเต้า นี่ครับ ผ่อเต๊อะ นี่แหละครับ ชุดแรกเฮาก็มอดไป เฮาใจ๋เย็นๆ นะครับ นี่นะ นี่ครับ ผ่อเต๊อะ เฮาบ่ต้องใส่เตี้ยครับ ปล่อยหื้อมันฮ้อนระอุอยู่ในนี่ก่อนนะครับเนาะ ใจ๋เย็นๆ นะครับ อบเฟียงไก่นะครับ เอาสูตรน้องซุลฮีไปเยียะครับ ใส่กำน้อยนะครับ นี่ ใส่ไปกำน้อยก่อนครับ เฮาจะไปใจ๋ฮ้อนกำเดียวไก่ไหม้หมดนะครับ เสียดายไก่ครับ นี่น้องซุลฮีปามามอบความสุขในก๋านทำกับข้าวอยู่ต้งอยู่นาไปเนาะครับเนาะ หลังจากบ่ได้ลงต้งลงนามาเมินนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดอยแยงครับ ขุนเขาแห่งน้ำแม่เลี้ยงเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย ป่าเริ่ม ต๋อนนี้ก็เริ่มเขียวกั๋นแล้วเนาะ ไถนาก็เริ่มไถนากั๋นแล้วครับ นี่นะ นี่แหละครับ เติมเฟียงไปเรื่อยๆ เนาะ ใจ๋เย็นๆ ครับ ช่วงนี้ก็มัน ไปเหล้าก่อนครับ ใส่เหล้าก่อน มานะครับ มีโอกาสมาซัดกับน้องซุลฮีครับ โอ้ แดดนี่ฮ้อนแต๊เนาะ แดดขี้ฝนนี่ตื้ย
ว่า
รอเฮา
มาเซาะหาปลาก่อน
รอไอ้ไก่มันสุกเนาะครับ เดี๋ยวเฮามาเปิดปิ๊บพร้อมกั๋น มาลุ้นกั๋นครับ ไก่จะไหม้ก็ว่ามันจะสุกดีงามครับ
<laughs> จะไหม้ก็จะเหลียงอีก
แล้วก็ถึงเวลามาเปิดผ้าม่านกั้งครับ จะดีใจ๋หรือว่าเสียใจ๋ครับผม <laughs> ก่อนเดี๋ยวจะมาผ่อวัตถุดิบของเฮาครับ ใส่แหมโบกนะครับนี่นะ โอ้โห ลุ้นนะครับ ลุ้นกั๋นเนาะ ลุ้นกั๋น เปียเฟียงออกเหียก่อน จะดีใจ๋หรือเสียใจ๋เนาะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อย่าลืมนะครับ ผ่อแล้วอย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหื้อน้องซุลฮีนะครับ <laughs> ในรอบ 10 ป๋ายกว่าปี๋ เกือบ 20 ปี๋นะครับ บ่ได้เยียะนี่เนาะครับเนาะ เอาละ ถึงเวลาแล้วนะครับ สาธุ ขอหื้อมันสุกดีๆ งามๆ นะครับเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม ลุ้นกั๋นนะครับ ลุ้นกั๋น แม่เฮ้ย ไหม้ตังหัว เอามาใก้ๆ นี่กล้อง <laughs> พอครับนี่ โอ้โห อย่างเหมาะครับ อย่างคึ เดี๋ยวผมเอาถาดมาก่อนเนาะ อย่างคึเลยครับ อย่างคึเลยครับ สุกพอดีปองามครับนี่นะ เสียดายตังบนนี่ไหม้หน่อย <laughs> โอ้โห นี่ครับ ผ่อนะครับ สุกก่ำลังงามครับผม แต่ตอนนี้ไหม้หน่อยนะครับ แลงนี้น้องซุนฮีก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สังสรรค์กั๋นนิดหน่อยครับ วันพูกนี่เป๋นเมนูหยัง ป้อแม่ปี้น้องก็โปรดติดต๋ามชมได้ใหม่นะครับ ตางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับ แลงนี้น้องซุนฮีขอลาไปก่อน เอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำ ถ้าบ่ลำผมหื้อเตะครับ